สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎคลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักหน้าที่การงานการเงินของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎนะคะจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะ ถึง 16 สิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นชาวสองราศีกรกฎหรือเป็นชาวราศีกรกฎเองก็ดีนะคะ จริงๆแล้วคุณสามารถรับชมรับฟังในส่วนนี้ได้ในส่วนของศาสตร์ตะวันตกก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินในลักษณะนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าช่องเราเนี่ยจะ ยึดหลักตามโหราศาสตร์ไทยเป็นหลักนะคะ เพราะเราจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นรวมทั้งตัวเลขในชีวิตนะคะ ที่ อยู่ในส่วนของ หลักของศาสตร์ไทยเนาะก็ใดๆแล้วนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันไว้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภนะ เราไปกันต่อที่เรื่องของความรักค่ะ ซึ่งความรักเราจะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะคะ part แรกจะเป็น part ของคนโสด part ที่2จะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจน และ part ที่3จะเป็น part ของคนมีคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังก่อนอื่นเลย ฝากกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีพลังงานด้านดีหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากให้เกิดขึ้น พิมพ์หัวใจ2ดวงมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะคะก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการ support ช่องก็มีเลขบัญชีที่อยู่ด้านล่างนะคะ แปะเลขบัญชีไว้เรียบร้อยแล้ว และใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภของชาวราศีกรกฎกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้กันก่อนนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขออนุญาตเปิดหน้าไพ่กี่ไพ่คุณดูเลยเนาะ <coughs> ก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ว้าว ก่อนหน้านี้มีการเริ่มต้นในทิศทางที่ดีเนาะ และดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะ น่าจะ โอเค เหมือนมีสัญญาณที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเดือน น่าจะเป็นช่วงไตรมาสก่อนนะ คุณน่าจะได้สัญญาณที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะ บางผู้บางคนเพิ่งเปลี่ยนงานมา หรือว่าบางผู้บางคนเพิ่งมีการเริ่มต้นในการลงทุนอะไรใดๆเนาะ ก็มองว่าคุณก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลกำไรหรือค่าตอบแทนหรืออะไรต่างๆที่ได้รับ แต่ใดๆแล้วนะคะ มองว่าการเริ่มต้นในครั้งนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะกังวลเนาะ แอบกลัว แอบกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ผลตอบแทนกำไร หรือว่าเวลาในการทำงานหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินพอสมควรนะคะ ทั้งๆที่มันก็มีการเริ่มต้นใหม่นะ แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเดือนพฤศจิกายนกันบ้างค่ะว่า โชคลาภการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะไพ่ The Tower ขึ้นใบแรกนะ บางคนน่ะแอบคิดว่าอยากเปลี่ยนงานด้วยไหม บางผู้บางคนน่ะอาจจะแบบว่าอยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรืออยากจะทำอะไรก็ตามที่ตัวเองรักตัวเองชอบบ้างช่วงนี้บางผู้บางคนที่ทำในส่วนของธุรกิจสีเทาหรือทำอะไรเทาๆนะเช่นวงการ ต้องหมุนเงินในลักษณะของเทาๆอ่ะนะก็มองว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ มันอาจจะดาวลงเนาะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่า เก็บเงินไม่ได้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ใครหยิบยืมหรือกู้เงินไปก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบ้างนะอาจจะต้องไปตามไปทวงหรือใช้คำพูดที่ไม่ค่อยน่าฟังต่อกันสักเท่าไหร่มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดการสอดส่องการ แอบดูแอบมองนะคะรวมทั้งการรอคอยเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในส่วนนี้แล้วก็การงานด้วยนะคะนะทีนี้ขออนุญาตเปิดดูในส่วนของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือบทสรุปพร้อมกับคำแนะนำค่ะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและโชคลาภของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะนะไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นค่อนข้างที่แบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าจะพยายามให้คำแนะนำทางด้านดีแล้วกันแล้วก็ไปปรับใช้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะนะในส่วนนี้นะคะการเงินนะคะอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นติดขัดนะคะแต่ว่ามองดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ยังมีโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วก็ยังมีถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองคุณอยู่ใดๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้รู้สึกมันไม่โอเคเลยให้นึกถึงบุญเก่าๆหรือสิ่งที่เกิดขึ้น ในลักษณะของการต่อเงินต่อทองที่เป็นเรื่องของบุญเรื่องของกุศลเรื่องของทานบารมีลองระลึกถึงในส่วนนี้ดูนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเทพเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยค่ะให้ช่วยเปิดทางให้คุณได้รับเงินรับทองได้รับ สิ่งที่ดีๆได้คล่องได้ง่ายยิ่งขึ้นอะไรที่ติดขัดก็ขอให้มันพ้นผ่านไปไวๆนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและคุ้มครองอยู่นะคะไม่ว่าใครจะทำกรรมหรืออะไรใดๆที่เกี่ยวกับกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมามองว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเท่านั้นเองนะคะแต่เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะ positive คิดบวกกันไว้นะคะสำหรับหลายๆท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำผ่านหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นนะใครที่ ได้ยินสารในส่วนนี้แล้วนะคะก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วกันเนาะพยายามโฟกัสไปแต่เรื่องที่ดีๆเนาะอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปส่วนอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ในใจนะคะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะอยากจะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือวางแผนชีวิตอะไรใดๆแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่านะคะเพราะดวงในส่วนนี้มันเป็นดวงภาพรวมเนาะตัวเลขในชีวิตของแต่ละคนวันที่เกิดรวมทั้งอะไรต่างๆหลายๆคนก็ไม่เหมือนกันมันมีแค่ราศีที่เหมือนกันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่โบบอกว่าไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะไปกันต่อที่เรื่องราวของความรักกันบ้างดีกว่าค่ะของชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎเราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องของคนโสดก่อนนะคะแล้วก็ไปที่คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของคนที่มีคู่นะคะ คนโสดนะคะ มองดูได้ไพ่ The Sun อีกแล้วอะ แสดงว่าช่วงนี้มันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภพอสมควรขออภัยค่ะ ชาวราศีกรกฎพอสมควรเลยนะคะ กรกฎดูเหมือนกับว่าช่วงระยะนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองจะดูเด็กเนอะดูแบบ14อีกครั้ง แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะลงทุนลงแรงดูแลตัวเองนะ บางผู้บางคนไปเข้าฟิตเนสนะ บางผู้บางคนไปฉีดโบท็อกซ์ทำหน้า ไปทำหน้าทำให้ตัวเองสวย หรือทำอะไรให้ตัวเองสวยนะคะ ทำให้ตัวเองแบบมั่นใจในตัวเองยิ่งขึ้นนะคะ ดูเหมือนกับว่ารักตัวเองมากยิ่งขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ด้วยนะจ๊ะนะ อันนี้คือความรู้สึกนะ มันมีความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ เหมือนลงทุนให้กับตัวเองอะไม่ลงทุนเรื่องอื่นเนี่ยนะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมคะ มีคนเข้ามาอยู่นะ มีคนแบบ จะเข้ามาดีไม่เข้ามาดีนะ คนคนนี้น่าจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีพฤษภกันมังกรด้วยนะคะหนักๆไปที่ราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมษนะคะ ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ กรณีแรกอาจจะเป็นคนเก่านะคะ คนเคยคุยกัน คนเคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะ พร้อมที่จะ action เข้ามาหาคุณด้วยนะคะ และดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ปลอดภัยที่จะคบนะคะ เพราะว่า energy ของเขาค่อนข้างที่จะดี คุณเป็น The Emperor เขาเป็น King เหรียญ ตัวของคุณและตัวของเขาคล้ายกันตรงที่ว่ามีอีโก้นะคะ อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ดูชั้นดูเชิงอยู่ว่าจะก็ต้องเข้ามาในจังหวะไหน จะต้องจีบคุณในจังหวะไหน หรือคุณอาจจะมองว่า เอ๊ะ จะต้องเข้าหาเขาจังหวะไหน จะต้องจีบเขาจังหวะไหนก็ได้นะคะนะ อาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะ แต่มองดูเหมือนกับว่ามีคนแหละเตรียมตัวที่จะเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์แล้วแหละนะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปหน่อย แล้วก็คำแนะนำไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่บอกว่าคุณใช้ชีวิตได้ดีมากเลยนะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะออกมาจากกำแพงของคุณแล้ว แล้วตัวคุณก็จะไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัวนะคะ อะไรที่ตัวเองทำแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำให้ตัวเองไม่กระตือรือร้น คุณจะเลี่ยงเลยนะ คุณน่ะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ความเป็นกรกฎอ่ะ มันมีความ เป็นธาตุน้ำเนาะ แล้วก็คนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ย ปรับตัวง่าย ปรับตัวเก่งนะคะ สถานการณ์ไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น toxic คุณเองก็จะ move on ออกมาทันที เพราะฉะนั้นดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คนโสดนะ คุณจะรู้สึกได้ว่าใครเป็นพิษ ใครเป็น toxic ไม่ควรเข้าไปยุ่ง คุณก็ move คุณก็ move คุณก็ไม่คิดที่จะเข้าหาเขา แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เข้าหาใครแล้ว พลังงานดีจังเลย ดึงดูดคุณดีจังเลย คุณจะรู้สึกทันทีว่า คนเนี้ยใช่นะอยากไปต่ออยากคุยอยากสานความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเชื่อเซนส์ตัวเองเถอะนะคะชาวราศีกรกฎยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคนโสดเนาะใครที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะดูหน้าไพ่ละเอ๊ะเอ๊ะจะไม่โสดอีกแล้วแต่จะจริงหรือเปล่านะไม่แน่ใจก็มาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยเนาะต่อไปนะคะเราไปในส่วนของสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ กรกฎคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยช่วงพฤศจิกายนนี้อยากได้รับความ ชัดเจน นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ เหมือนทำงานในความสัมพันธ์กับคนคนนี้มานานพอสมควรนะคะดูเหมือนกับว่าคุณเองอะค่ะ น่าจะพูดน่าจะบอกความรู้สึกไปแล้วแหละแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกรักกันมาก หรือโหยหากันมากแต่คุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน on on off off มันไปไปกลับกลับมันมามาหายหายคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เรา move on เลยดีไหมมันมีความแบบเราก็ไม่ได้รักเขาขนาดนั้นเนาะเราก็ไม่ได้สำคัญในชีวิตเขาขนาดนั้นเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้สำคัญในชีวิตเราขนาดนั้นเนาะจะ move on เลยดีไหม move เลยดีหรือเปล่าเพราะว่ามันนานมันยืดเยื้ออยากเปิดใจให้ตัวเองอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองมันรู้สึกว่าทะเลาะกับตัวเองค่ะในช่วงระยะนี้ว่าระหว่างจะ move on ดีหรือจะไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่นามันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรนี่นาเพราะว่าเราไม่ได้เอาใจลงไปเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ energy คุณน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนทีนี้ขอดูพลังงานของคนที่คุณคุยด้วยหน่อยนะคะว่าเขาคนนั้นคือใครนะ เขาคนนั้นคือใครค่ะคนที่คุณคุยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ดูเหมือนจะคุยอยู่กับคนที่เกิดราศีมังกรหรือเปล่านะคะมิถุนตุลกุมค่ะพิจิกค่ะนะ พิจิกค่ะแล้วก็มีนกรกฎนะคะมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมและมี energy หนักๆไปที่ราศีมังกรและราศีพิจิกค่ะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะคนคนนี้เขามีการตัดสินใจแล้วนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อันดับแรกเลยมันน่าจะเกิดจากการที่มันหลงไหลมันคลั่งไคล้ รูปลักษณ์ภายนอกหรือมันมีความที่แบบ มันอยากได้อะมันอยากครอบครองอะมันมีความโหยหามีความต้องการเกี่ยวกับเรื่อง นั่นแหละแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะเหมือนกับตัวเขาเองอะค่ะก็กลัวนะกลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะรู้ว่าเขาอะหลงรูปลักษณ์ภายนอกคุณ กลัวว่าเขา อะกลัวว่าคุณน่ะจะรู้ว่าเขาอะอยากได้คุณมากๆสำหรับกรณีที่คนยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะคะส่วนคนที่มีความลึกซึ้งกันแล้วอะคนคนนี้เขากลัวค่ะว่าคุณจะรู้ว่าเขาอะแอบแบบ เสพติดคุณแล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะเขาก็เลยตัดสินใจค่ะในส่วนนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มองว่าเขาน่าจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในลักษณะของการพูดบอกความรู้สึกไปแต่ถามว่ามีในลักษณะของการ action ไหมไม่นะเพราะคนคนนี้กลัวความ toxic ในความสัมพันธ์กลัวว่าคุณจะปฏิเสธและกลัวว่าคุณจะไม่ไปต่อและที่สำคัญเลยคนคนนี้มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์พอสมควรอาจจะกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาก็ได้นะคะนะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนพร้อมคำแนะนำไพ่บอกว่าคุณกับเขาก็ยังจะทำงานในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะนะจะมีใครคนใดคนหนึ่งแบบรู้สึกแบบมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยน่าจะเป็นตัวฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าตัวเขาไม่เขาก็คุณนะคะนะโดยเฉพาะหนักๆไปที่ energy ของคนที่เกิดราศีมังกรนะ โบมองว่าบางผู้บางคนน่ะน่าจะอยู่ในสถานะหรือความสัมพันธ์ที่เรียกว่า third party หรือมีมากกว่า2คนด้วย นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหลงไหลคลั่งไคล้กันในลักษณะของรูปลักษณ์ภายนอกกันมากกว่าที่จะมี commitment ในลักษณะที่จะ action ไปต่อหรือให้ความชัดเจนนะคะนะแต่ก็มองดูว่าคุณเองก็ยังมีความมั่นคงให้กันและกันอยู่และจะทำงานในความสัมพันธ์กันอยู่นะยังไม่ได้ move on กันจริงๆจังๆแต่จะเข้าใจว่าสถานะและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ลุ้นซะหน่อยนะเผื่อมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้ามันไม่ได้มันก็ยังกำไรชีวิตนะมันก็ยัง win-win มันก็ยังมีความแบบ win-win ไม่มีใครเอาเปรียบใครนะคะนะน่าจะประมาณนี้นะคะในส่วนของเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวราศีกรกฎนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะดวงนี้ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะว่าหน้าไพ่นี้มันคือเรื่องของคุณหรือเปล่าแนะนำนะคะมาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่ามาดูจะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าคุณกับเขาเป็นคู่กันในลักษณะไหนแล้ว guideline ล่ะต่อไปจะเป็นอย่างไรอยากรู้และอยากได้คำแนะนำนะคะ add ไลน์มาดูเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะจ๊ะไปกันต่อที่เรื่องราวของคนมีคู่สำหรับชาวราศีกรกฎกันเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎจ้า ช่วงนี้เป็นอย่างไร คาเมตกรรมทำงานนะคะกรรมทำงานเบาๆนะ กรกฎ บอกว่าคุณน่าจะกำลังเล่นอยู่กับอารมณ์ของใครบางคนอยู่เล่นกับความรู้สึกของคนที่คุณรักอยู่และเล่นกับหัวใจตัวเองอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีครอบครัวแล้วให้ระมัดระวังใจตัวเองจะไปทำให้ตัวเองนอกลู่นอกทางได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันยังคบหาดูใจกันอยู่มองว่าอาจจะมีเรื่องนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกเขวรู้สึกลังเลหรืออาจจะมีการสื่อสารที่พูดจาทิ่มแทงใจให้กันและกันแล้วทำให้เกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นแต่คุณกับเขาก็ยังเป็นภาพอนาคตร่วมกันอยู่นะคุณกับเขาก็ยังรักกันดีนะคุณกับเขาก็คือกัลยาณมิตรหรือ เกินคำว่ากัลยาณมิตรก็คือคู่ชีวิตกันดีอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นประเด็นกันอยู่นะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ส่วนใครที่ไม่มีประเด็นในที่นี้รักกันดีก็แนะนำว่าฟังให้เป็น guideline ก็พอเนาะอ่ะในส่วนนี้ขอดูนิดนึงนะคะว่าคุณกำลังดีลอยู่กับใคร คู่ของคุณหรือคนรักของคุณเขาคือใครคะ กรกฎ เห็นไหมมันมีความเป็นคู่กันอยู่นะ ในลักษณะของคนที่เป็นคู่กันเลยแหละ คู่ของคุณอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรค่ะเมษเนาะพฤษภกันมังกรแล้วก็เมษนะคะ ตัวเลขในชีวิตเขาอาจจะติดเลข7และเลข6เยอะๆนะคะ รวมทั้งตัวคุณด้วยนะ มองเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเขามีอีโก้ให้คุณพอสมควรลักษณะของเขาเป็นในลักษณะที่มั่นใจในตัวเองสูงมากว่าคุณไม่มีทางที่จะไปจากเขา ถ้าณวันนี้คุณกับเขามีปัญหากัน เขาคิดเลยค่ะว่ายังไงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ไม่จบ เขามั่นใจว่าเขาดูแลคุณดีที่สุดแล้ว เขามั่นใจว่าเขาทำงานในความสัมพันธ์ดีที่สุดแล้ว และเขามั่นใจว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็ไม่สามารถหาใครได้แล้วนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณได้เท่าเขา นะคะ ถามว่ามีความลังเลไหมลังเลแหละ ลังเลในที่นี้คือลังเลอะไร ลังเลและมีกลิ่นเบาๆว่าคุณจะไปมองใครหรือเปล่า คุณจะไปมีใครหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาลังเล แต่ใดๆแล้วเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่ตัวคุณเองอะค่ะ มีพลังงานของคนที่อยู่ในคาบเกี่ยวของกรรม คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เฮ้ย มันเป็นบุญหรือมันเป็นกรรมวะ อย่าไปคิดเยอะค่ะ คนเราอะค่ะ ถ้ามันเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก ต่อให้มันเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรใดๆก็ตาม สุดท้ายแล้วถ้าวันนี้คุณมั่นใจว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณ อะไรที่ทนได้ทนไปก่อนเนาะตามนี้เลยค่ะนะ ทีนี้ขอดูนะคะ พลังงานหน้าไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ในส่วนของบทสรุปและคำแนะนำค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่คุณขึ้นไพ่เหรียญนะ คุณนะ support กันดีนะ เอาจริงๆนะ เรื่องการเงินคุณกับคู่อะค่ะ อุปถัมภ์กันดีดูแลกันดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้คู่ที่ดีในลักษณะที่ช่วยกันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือช่วยกันดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการประคับประคองครอบครัวใครที่ขาดจะมีคนหนึ่งเติมใครที่เกินจะมีคนหนึ่ง ช่วยทำให้มันพอดีนะคะ น่าจะเป็นในลักษณะนี้ ทีนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยถ้าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ ตัวคุณเองแล้วก็ตัวของเขานะคะ จะเหมือนกับ ได้เคลียร์ใจกันแหละ ได้เคลียร์ใจกันแหละ อะไรที่รู้สึกว่ามันมีกำแพงกั้นอยู่ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ คุณจะเปิด คุณจะโอเพนมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีสเปซให้กับคุณมากขึ้น แล้วคุณก็อาจจะมีสเปซให้กับเขามากขึ้น บางทีการที่ได้ห่างกันนะหรือการที่ได้แยกไปคิดนะคะ หรือไปทบทวนเรื่องของใครของมัน มันทำให้เราทั้งคู่อะค่ะ ได้รู้สึกว่า บางครั้งบางทีมันคิดสองหัวมันดีกว่าคิดหัวเดียวเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้โอกาสที่จะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ดีขึ้นอ่ะมันมีนะคุณกับเขายังโฟกัสเรื่องครอบครัวอยู่คุณกับเขายังโฟกัสเรื่องอนาคตอยู่บางผู้บางคนนะคะวางแผนที่จะทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันแล้วก็บางผู้บางคนมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการไปต่อในเรื่องของอีก step หนึ่งเช่นการแต่งงานสำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานกันนะคะนะหรือคนที่เคยแต่งงานแล้วก็มีในลักษณะของการที่วางแผนที่จะไปเที่ยวไปสานความสัมพันธ์กันในลักษณะนี้ด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับใครที่รับชมรับฟังในคลิปนี้แล้วนะคะในการอ่านไพ่ในครั้งนี้แล้วมีความรู้สึกเอะหรืออยากรู้อะไรลึกๆนะคะอยากรู้ลง detail ลึกกว่านี้และอยากดูเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำแนะนำนะคะหน้าไพ่จากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะอยากจะบอกลูกหลานชาวราศีกรกฎว่าอะไรบ้างและตัวเลขนำโชคในคลิปนี้คือเลขอะไร นะคะนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้2ใบนะคะไพ่ออราเคิลองค์พ่อนะ เลขนำโชคของคุณคือ35นะคะ เลขนำโชคของคุณคือ40และ35นะคะดูเหมือนกับว่า องค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากจะบอกทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีกรกฎก็ดีหรือชาวราศีกรกฎก็ดี ให้คุณเชื่อค่ะว่าสิ่งที่โฟกัสหรือเป้าหมายในชีวิตที่คุณโฟกัสอยู่ณตอนนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงถ้าเกิดว่าคุณมีศรัทธา ให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่าศรัทธาหรือเซนส์ของคุณเนี่ยมันแรงที่สุดแล้วช่วงนี้ชาวกรกฎเซนส์แรงนะ ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรหรือคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จ ให้คุณไปโฟกัสตรงนั้นให้หนักๆเลยนะคะ นะแล้วสิ่งนั้นมันจะเกิดกับคุณในเรื่องของความสำเร็จ ส่วนใครที่มีอุปสรรคและปัญหาอะไรใดๆก็ตามเนาะคุณเชื่อนะคุณต้องเชื่อให้ได้นะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ นะเคสนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นใครที่มีการเงินที่รู้สึกว่าติดขัดหรือมีปัญหาในช่วงระยะนี้ ให้เชื่อ ว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีให้เชื่อว่าบุญที่คุณทำทานที่คุณทำบารมีที่คุณได้สร้างจะส่งผลให้ปัญหาและอุปสรรคมันพ้นผ่านไปด้วยดี นะคะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆคนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้มีความสุขและน้อมรับพลังงานที่ดีๆกันไป อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปหยิบยกไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขสมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปค่ะบ๊ายบายค่ะ